อ่ะสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Tonrakable แบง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 ทุกคนครับผม เล่น Finals ได้ สิบหก win rank สาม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 จริงๆผมควรได้ประมาณ สิบแปด win เอาจริงๆนะ สิบแปดผมผมประเมินตัวเองเลยผมต้องได้ สิบแปดถึงสิบเก้า แต่ผมไปเจอบอทไม่แน่ใจว่ากี่เกมสองเกมหรือเปล่าโปรบอทก็คือเจอคน ที่เล่น พี ซี อ่ะเออแต่ไม่ได้เหมารวมทุกคนนะครับมันมีบางคนที่แบบ ไม่รู้ว่าบอทหรือว่าบั๊กหรือว่าใช้ประโยชน์จากตรงนั้นโดยการปล่อยให้บอทปล่อยให้ เอ ไอ เล่นทุกคนเออ มันจะไม่มีมันจะไม่มีหัวบังคับหัวลูกศรบนหัวของ ของเอ่อผู้เล่นในทีมเขาอ่ะมันจะไม่ขึ้นทุกคนแปลว่านั่นแหละเขากำลังเอาบอทเล่นกับเราอยู่ซึ่ง สู้ไม่ได้จริงๆครับบอทมัน มันต่อบอลในกรอบโคตรเก่ง บอลในกรอบเขตโทษเราอ่ะโหบอกเลยว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะเออบอมเบชิลบอกว่ามันส่งบอลกันร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นแหละ ไม่เป็นไรอย่างน้อยผมก็มาถึงสิบหก win ครั้งแรกและอาจจะเป็นครั้งเดียว นะครับที่ผมทำได้ <laughs> ไปเดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกันครับว่าผมจะเปิดได้ตัวดีๆหรือไม่ขอให้ได้ขอให้โดนบอมเบย์บอกอ่ะ มาสิบหก win ก็ รางวัลก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนเอ่อสามแพ็ค สาม แปดสิบสี่ plus player pick สามแพ็ค rare player pack สองแพ็คหนึ่ง ultimate pack แล้วก็แปดสิบสาม plus plus rare gold player pack อีกสองแพ็ค ฟุตแชมป์ อะไรวะ point เออ นั่นแหละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ แล้วก็เงิน เจ็ดแสนห้าหมื่น coin ว้าว เจ็ดหมื่นห้าพัน coin เถอะ เจ็ดหมื่นห้าพัน coin ทุกคน แต่มันมันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมากก็คือพวก สตรีมเมอร์ฝรั่งอ่ะเขาเล่นได้ rank หนึ่งเลยนะ rank หนึ่ง rank สองจะเปิดรางวัลออกมาผมบอกเลยไม่ไม่มีตัวดีสักตัว ผมกลัวมันจะเกิดกับผมมากเลยว่ะมาทุกคน แพ็คแรกอ่า player pick แพ็คแรกแล้วกันนะ เย้ please Mendy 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 ฮาคิมี่ทำไมมึงไม่มาก่อนหน้านี้ เลือกใครดีอะครับฮาคิมี่ป็อกบาวาดี้ ดูดิสองตัวเลยนะโกเมสถ้ามาก่อนหน้านี้เราจะรวย เฮ้ยแต่ player pick นี่มันเป็น untradable นี่ใช่ไหมครับ ฮาคิมี่ทำไมมาเพิ่งมาตอนนี้ล่ะเพื่อน ฮาคิมี่ห้าพันสาม เอ้ยเลือกฮาคิมี่มันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรครับ แต่มันก็แอบแพงอยู่นะเลยแปดสี่ ป๊อกบาเท่าไหร่ป๊อกบา ป๊อกบา แปดห้า โอ้ยป๊อกบาแพงจังอ่ะเจ็ดพันสอง อันนี้มันราคา fodder ปะ วาดี้อ่ะ โอเคเลือกป๊อกบาแล้วกันเอาไว้ย่อยเอาไว้ย่อย ฮาคิมี่ไม่เอาละมันราคา fodder มาครับแพ็คที่สอง แปดสิบสี่ plus wild card โอ้ สิบหก win ด้วย สิบหก win ไอ้แม่ย้อยบรูโน่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สิบหก win ไปเพื่ออะไรวะเนี่ย อี เอ ได้ยินผมไหม แพ็คสุดท้ายมา อืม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  อืมอืมเควินทรัพ ออกยากเหมือนกันนะเนี่ย Winter Wild Card Wild Card เนี่ย สิบหก win เพื่อสิ่งนี้ พี พี เก้า win ผมดีกว่าอีก นายพูดให้เรารู้สึกแย่ไหมวะ บอมเบย์ นายใจร้ายกับเรามาก Prime Icon มันอยู่ในนี้มันอยู่ในแพ็ค Prime Icon อะ Ultimate Pack มา Walk out โปรตุกีส มาโคตรบ่อยเลย รูเบน ดิเอส รูเบน ดิเอส รูเบน ดิเอส โอ้ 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 ห่วยแตกห่วยแตก รางวัลห่วยแตกชิบให้เลยทุกคน ฉะนั้นทุกคนใครที่เล่นได้สิบเอ็ด win เก้า win ไม่ต้องเสียใจนะครับ มันไม่ได้ดีไปกว่ากันหรอก win สูงๆอ่ะ แล้วคุณก็ต้องเล่นแบบเกมตึงๆด้วยผมบอกเลย ตัวลีกวันกับ เอาไม่ทันแล้ว นายบอกช้า มาร์ติเนส แพ็ค ได้มาหนึ่งวอลแล้วนะ นี่ rate แปดสิบสี่ มันแพงเนื่องจากอะไรอะตัวลีกวันอะ ไหนขอเช็คดิแพงแพงจริงป่ะ ไม่เห็นแพงเลย ลีกวันหมายถึงลีกพรีเมียร์ลีกหรือเปล่า ลีกวันนี้หมายถึงอะไรครับผม ลีกวันหมายถึงลีกฝรั่งเศส ปะ โอ้ สิบหก win นี่แหละผมบอกแล้วสิบหก win ที่มันจะเกิดขึ้นก็คือมันจะเป็นอย่างนี้แหละ Winter Wild Card ไม่ออกเลยเหรอ สาตั้งใจเล่น อ่า เข็ดเลย เข็ดเลย บางตัวสิมันเอาสิบเอ็ดตัว โอเค ส่วนมากตัว common แพง ฟอร์ดซาซ่าบอก โอเค มาพระเอกของเรา แปดสิบสาม plus rare go player pack จูด คอมเมโบก็แพง สิบหกวิน อืม อืม อะไรวะเนี่ย ไอ้แม่ย้อย อารมณ์ดี ทำไมดูเศร้าๆ ก็ดูสิ่งที่ผมได้เนี่ย สิบหก win อืม มันออกยากจังเลยอะ Winter Winter Wild Card อะแย่จริง กูกลับไปสิบเอ็ด win เหมือนเดิมเถอะ เพื่ออะไร เพื่ออะไร เฮ้ย บอมเบย์ชิลได้ไอคอนได้อะไร บอมเบย์ ผมได้ทำวอล์กแล้วเก้า win พูดให้เจ็บใจอีกเกลียดว่ะ Winter Snowstorm Snowstorm Pack ทุกคน ในแพ็คนี้จะการันตี base icon หนึ่งตัวแล้วก็มี สิบสอง Rare Gold Player ให้ลุ้นกัน All item are tradable เฮ้ย untrade มัน untrade หมดเลยนี่ คุณโยก นายหลอกเรานี่หว่า Let's go let's go let's go อิตาลี Let's go let's go ถูกโฉลกที่ผายมีอยู่ภาคนึงผมได้รถถังครบทุกเวอร์ชันเลยเจเนโรกัตตูโซ น่าจะถูกกว่าลุยคอสตาดูดูละ กัตจัง น้องๆเขาชอบเรียกกัตจัง ตัง เฮ้ยแพงกว่าวะ <laughs> แพงกว่า แพงกว่าแพงกว่านี่อีกอะ โอ้ย กัจจัง Winter Snowstorm อะไรสักอย่างเนี่ยแหละชื่อแพ็ค กัจจัง passing โคตรกากเลย ตัวละเจ็ดหมื่นห้า กัจจัง คอมโบแพงเหรอ โอเคครับทุกคนก็ตามนี้เลยครับ เจเนโรกัตตูโซทุกคน Base Icon pack ของผม แตกละเอียดยิบ นาย support บอมเบชิลนายก็กด sub เราไปตลอดจนกว่านายจะเลิกเล่นฟีฟ่าแล้ว ผมแนะนำครับทุกคนอย่าเปิดเด็ดขาดแพ็คเนี่ยขอร้องอะ ถ้าถ้าดวงนายไม่แน่จริงนายอย่าเปิดนะครับบอกไว้ก่อน โอเคครับทุกคนก็จบลงไปแล้วครับกับการเปิดรางวัลฟุตแชมเปี้ยนสิบหก win ครับทุกคนทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมครับที่ผมได้เปิดได้มีตัวอะไรบ้างฉะนั้นใครที่ได้ win น้อยๆไม่ต้องเสียใจนะครับ ผมพิสูจน์ให้ดูแล้วครับว่า win เยอะๆมันก็ไม่ได้ช่วยให้เราได้ตัวดีๆหรอกครับมันอยู่ที่ดวงล้วนๆครับทุกคน ฉะนั้นจงสนุกกับ gameplay ดีกว่าสนุกกับตัวที่เราอยากเล่นนะครับโอเคครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดติดตามช่อง Tonrakable Facebook YouTube แล้วก็ เอ่อ Twitch ด้วยนะครับไปก่อนนะครับทุกคนขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็ Happy New Year นะครับทุกคน ขอให้มีความสุขมากในปีใหม่นี้นะครับไปละโชคดีครับสวัสดีครับ บาย